สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนายนะคะ ชื่อจริงชื่อณัฐชาอ้นจำลอง ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ที่พระจอมเกล้าธนบุรีหรือว่าบางมด เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวัสดุนะคะ ส่วนใหญ่ประสบการณ์สอนก็สอนมา2ปี ตอนนี้อยู่ปี2สอนมา2ปี ตั้งแต่เริ่มเข้ามหาลัยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะสอน คือจริงๆแล้วเคยสอนมาหมดตั้งแต่ประถมนี่เคยสอนของประมาณน้องป.3 ป.4 อะค่ะ จะเป็นเด็กหน่อย แล้วก็สอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสอนม.ต้น แล้วก็จะมีสอนม.ปลายบ้างประปราย ส่วนใหญ่ม.ปลายจะเป็นม.4 แล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่ถนัดก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์ม.ต้นส่วนใหญ่หนูว่า น้องเขาไม่เข้าใจเพราะว่าเขาตีโจทย์จริงๆแล้วน้องส่วนใหญ่บางคนก็หัวไวนะคะ แต่ที่เขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ตีโจทย์ค่ะ คือต้องเป็นโจทย์แนวเดิม แต่ถ้าเกิดเขาเป็นโจทย์แนวใหม่เขาก็จะตีโจทย์ไม่ออก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวิธีสอนของหนูหนูก็ จะสอนโจทย์หลากหลายหน่อยค่ะ ให้น้องเขารู้จักตีโจทย์แล้วก็ เป็นกันเองหน่อย เพราะว่าหนูว่าน้องบางคนเขาไม่อยากเรียนพิเศษ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าการเรียนพิเศษก็คือการเรียนนอกเวลาที่ว่ามันเป็นการเรียนนะคะ ซึ่งหนูมีความรู้สึกว่า หนูไม่อยากให้น้องคิดว่ามันต้องเป็นการเรียนขนาดนั้น ก็เลยแบบอาจจะชิลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีที่สอนอีกก็มีภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษก็สอนของพวกประมาณพวกหลักแกรมมาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีสอนแกะไทยเชื่อมโยง แล้วก็จะมีสอนส่วนใหญ่จะเป็นที่ถนัดจริงๆก็คือม.ต้นนะคะ เพราะว่า ม.ต้นคือสอนมาบ่อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มีทริคหลายทริคที่หนูว่ามันน่าจะ ประยุกต์ใช้กับน้องให้เขาสามารถไปทำโจทย์ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทริคการสอนจริงก็ไม่มีอะไรมากคือน้องหลายคนที่หนูสอนนะคะ คือเขาตีโจทย์ไม่ค่อยได้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นลืมไอ้พวกทริคเล็กๆ อย่างเช่นแบบพวกเวลาคูณลบเข้าหรือคูณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จริงๆเวลาผิดพลาดอ่ะน้องเขาจะผิดพลาดพวกเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วที่มันจะทำให้ความเล็กน้อยอันนั้นอ่ะมันทำให้คำตอบออกมาไม่ตรงที่เราต้องการ เขาบอกว่า2/3ของนักเรียนห้อง A 2/3ของนักเรียนห้อง A มีมากกว่า1/2ของนักเรียนห้อง B แต่ไม่เกิน5คน ไม่เกิน5คน ทีนี้เขาบอกว่า แต่ตอนนี้เราจะได้สมการทั้งหมด2สมการนะคะ แล้วก็มันจะมีสมการทั้งหมด มันจะมี2ตัวแปร ซึ่งเราไม่สามารถแก้สมการได้ เราก็เลยเอาสมการที่1เนี่ยมาแทนค่าเป็น b จะได้เท่ากับ6บวก a อันนี้ก็จะเป็นสมการอันที่3 ทีนี้เราก็จะเห็นว่าไอ้ b เนี่ยมันเท่ากับ6บวก a เราก็เลยเอา6บวก a เนี่ยไปแทนค่าในนี้ จะได้เป็น2/3 a ลบกับ1/2พอเราเอาสมการไอ้ตัวที่3ที่เราเปลี่ยนข้างย้ายข้างมาเนี่ย ก็มาแทนค่าเป็น b เรามาเปลี่ยนเป็น6บวก a แล้วก็แก้สมการเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเหลือเป็นตัวแปรเดียวแล้วก็เลยสามารถแก้สมการได้แล้วนะคะ เวลาแก้สมการเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เขียนเขาเรียกว่าอะไรเขียนสรุปก่อนว่าพอเราเอาไปแทนค่าเรียบร้อยแล้วสมการใหม่ที่เราได้มาคืออะไรเพราะว่าการพลาดหลายคนจะชอบคิดเลขไปด้วยเลยในการ หลังจากที่แทนค่าสมการใหม่มันทำให้เวลาคิดเลขเนี่ยเราจะพลาดพอเสร็จแล้ว ได้สมการใหม่มาแล้ว เราก็คำนวณค่าปกติ ก็จะได้เป็น6ตัดลบ3ย้ายข้าง เอาให้ a อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ค่าคงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้เศษส่วนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะเราก็ต้องทำให้มันเท่ากันหรือวิธีง่ายๆเลยพี่แนะนำก็คือว่าหาคอรนอแล้วก็คูณตลอดเพื่อที่จะตัดส่วนให้หมดส่วนคอรนอของข้อนี้ก็คือ6ตัดเลข คูณ6ตลอดตัดเลขก็จะกลายเป็น2ตัดเลขก็จะกลายเป็น3แล้วก็คูณ6หลังจากคูณ6แล้วสมการที่เราได้มาคือ48มาดูไอตัวนี้กันนะอันนี้พี่ลืมเห็นไหม ขนาดพี่เองพี่ยังลืมเลย ลบเวลาคูณกระจายเข้าไปลบไอตัวนี้อย่าลืมเพราะว่าผิดกันบ่อยลบพอกระจายเข้าไปปุ๊บลบมันก็จะพอเจอบวกมันก็จะกลายเป็นลบด้วย ลบ อันนี้ก็เปลี่ยนค่าเป็นลบอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนค่าเป็นลบ ก็จะได้เป็น a มีค่าไม่เกิน48โจทย์เขาถามว่าจำนวนนักเรียนห้อง A เป็นเท่าใดก็ต้องบอกว่า A เนี่ย มีค่าไม่เกิน48คน เล่นออกด้วยเวลาเดียวกันพร้อมกันได้ระยะทางรวมกันเป็น600กิโลเมตรจงหาว่ารถทั้งสองใช้เวลาเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูสูตรระยะคราวนี้มันเป็นอัตราเร็วหลายคนจะไม่ค่อยม.3 ไม่แน่ใจว่าจะจำได้หรือเปล่าสูตรของมันก็คือ ระยะทาง เท่ากับเวลา คูณด้วยอัตราเร็ว ทีนี้เรารู้อะไรข้อแรกไอตัวแรกเขาบอกว่ารถยนต์คันแรกเนี่ยมันแล่นด้วย80กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันแรก สูตรของมัน S เท่ากับ VT ใช่ไหม อันนี้ของคันแรกนะ คันแรกมี V เป็นเท่าไหร่80แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วในโจทย์เขาบอกว่าอะไรมาแป๊บนึงในโจทย์เขาบอกว่าไอตัวเนี้ย600เนี่ยมัน2คันรวมกันได้600ใช่ปะแล้วก็กำหนดคันแรกให้เป็น x กำหนด s ตัวแรกอันเนี้ยให้เป็น x แล้วก็ t อันเนี้ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมเขาบอกว่าเวลาเท่ากันเขียนไปก่อนอันนี้คือสมการแรกของคันแรก คันที่สองมาดูระยะทางเขาบอกว่ามันรวมกันแล้วได้600ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคันที่2ก็ต้องกลายเป็น600ลบ x เท่ากับ อัตราเร็วของคันที่2ก็คือ70แล้วก็ t ทีนี้เนี่ยโจทย์เขาบอกว่า2คันเนี้ยมันแล่นด้วยเวลาเท่ากัน เราก็เลยย้ายข้าง อันนี้คือสมการแรกนะ ย้ายข้างมันจะได้เป็น x ส่วน80เท่ากับ t คันที่2ก็จะกลายเป็น600ลบ x ส่วน70เท่ากับ t เขาบอกว่าเวลาเนี้ยมันเท่ากัน ถ้าเกิดฝั่งนี้มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นฝั่งนี้มันก็ต้องเท่ากันด้วย เราก็เลยจับเป็น x ส่วน80เท่ากับ600ลบ x ส่วน70ทีนี้พอเสร็จแล้วก็แก้สมการปกติวิธีการแก้สมการก็ง่ายๆเลยคูณไขว้นะคะ ก็จะได้เป็น 70x เท่ากับ 80 คูณด้วย600ลบ x ก็กระจายเข้าไปในวงเล็บ ก็จะกลายเป็น 48 ลบ 80x อันนี้ ย้ายไปก็จะกลายเป็น 70x บวก 80x เท่ากับ 48000 อันนี้บวกกันได้ 150 x เท่ากับ 480 เอ้ย 48,000 ทีนี้แก้สมการหา x ก็ง่ายๆเลยก็คือย้ายไปหาร เท่ากับ x ตัดเลข ทีนี้เราง่ายๆคิดง่ายๆก็คือเราใช้แม่3หารแล้วกันเนาะ ก็จะได้เป็น5แม่3 1 6 0 0แล้วก็แม่5ตัดก็เป็น3 5 15 5 3ก็จะเป็น3 2 0เราได้ x มาแล้วเป็น320ทีนี้โจทย์เขาไม่ได้ถามหา x โจทย์เขาถามหาเวลา ซึ่งเราก็เลยต้องเอา x เนี่ยมาแทนค่าในสมการที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือรถคันแรกกับรถคันที่2 x ใช่ไหมอันนี้มันเป็น x เราก็เลยต้องมาแทนค่าในอันนี้ เพราะว่าเราต้องใช้ของรถคันแรกคือเป็น80มีใครงงไหม <laughs> ก็จะได้เป็น320ส่วนด้วย80ก็จะได้เวลา เวลานี่คือความจริงแล้วเราจะหาของอันไหนก็ได้เพราะว่ามันเท่ากัน ตัดเลขตัดเลขก็จะได้เป็น t เท่ากับ4คำถามคือมันเป็น4อะไร4วินาที4นาทีหรือ4ชั่วโมงเรามาดูว่าโจทย์เขาให้อะไรมาเขาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เวลาที่เขาได้มาก็หมายถึงว่ามันเป็น4 hour ก็คือ4ชั่วโมงนั่นแหละ คำตอบได้แล้วเรียบร้อย finish.